สวัสดีครั บ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องมากินข้าวนำกันคือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้มีเมนูหยังเนาะแม่บ้าน
ตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะ ผักต้มค่ะ ไก่ทอด มันเชื่อม
มันเชื่อมกะทิสดครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเนาะ ช่องสองผู้เฒ่าก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ครับผม ฝากพี่ฝากน้องเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องเฮาเบิ่งแยงคลิปช่องสองผู้เฒ่าจบเด้อครับผม ก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ครับ อ่ะ เว้าหลายยายห่าง มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม มื้อนี้ก็เมนูตำบักหุ่ง ตำตำ ตำปึกๆ มาพี่น้อง เด็ดบ่ ส้มผักหอม หวานนะครับ
ผักขม
ผักขมสิหวานเนาะ
แล้วบ่ส้มก็บ่เบิดเนาะ
หนังเนี่ย เราถามหาหนังมันเนาะ เออ ลงคุณเนี่ย
ก็ซ่าน ญาติเขาถามสิ
คุณแม่ถามหาหนังมันเนาะ บ่ได้หนังบ่ได้เกลียดเนาะ ก็เห็นว่า
ผักต้ม นิ่มๆ เนาะ
แซ่บเนาะ
หวาน
เด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งนัว
กรอบๆ พี่น้อง หุ่งต้นไม้ เนี่ยไปปลูกไว้อ้อมบ้าน ได้ตำอยู่ปีนี้
เด็ด ฝนสิตกก็บ่ตกน้องเอ้ย ฮ้อน ครับ
ตำบักเผ็ดคักพี่น้องมื้อนี้ กำลังดี
นัวๆ พี่น้อง เดี๋ยว ไก่ มุมเข้าไป ไม่รับจบหนังเลยครับ
เข้ากันกับตำบักหุ่งจ้ะ
เข้ากันต้มผักตำบักหุ่ง
มันกับหยังก็บ่แล้วคือตำบักหุ่งพี่น้อง
ว่าล่ะพี่น้อง ลูกอีสาน สุดเลยนะ ก็เห็นรถ ตำบักหุ่งนี่ละ อีพ่ออีแม่ดูแต่กิน เดี๋ยว เนื้อบ่
ใส่หนังจบแล้ว
ครับ เรื่องหนัง ครับ
เสียงบักหุ่งกรอบบีบลงหลังเปาะ เนาะ เอาแนวมาปลูกอีก เอาเม็ดมาปลูกอีก
เด็ด ต้มผัก สุดยอด เอามาครับ
เหลืออยู่
เหลืออยู่ โอ้โห <laughs> เตะขึ้นมาก็แดงครึ่งเลย เด็ดขาดเนาะ เริ่มอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ผักขมครับ เปื่อยเนาะ โอ้ย หลังข้างว่า
ตำหน่อยๆ เข้มๆ แซ่บ
เห็นมั้ย น้ำเป็นคืออะไร แล้วบัดเด็ดน้อง ครับผม EP นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเด็ดพี่น้อง แต่ก็กินบ่หมดคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่เคยกินหมดจักเทื่อพี่น้อง นอกจากอันตำน้อยๆ ครับผม EP นี้ก็แซ่บๆกัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปจากของสองผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเบิ่งแยงคลิปช่องสองผู้เฒ่าจบนำเด้อครับพี่น้อง เบิ่งแยงกันเราเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม EP นี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า